สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้สนใจนะครับสำหรับเรื่องของตัวการเงิน ในคลิปวันนี้นะฮะจะเป็นคลิปที่ จะอธิบายนะครับเกี่ยวกับการจัดการนะครับกับตัวข้อมูลแล้วก็การคำนวณตัวอัตราผลตอบแทนจากตัวดัชนีราคาหลักทรัพย์นะฮะดังนั้นคลิปคลิปนี้เป็นเรื่องที่ว่าด้วยการคำนวณผลตอบแทนนะฮะหรือว่าอัตราผลตอบแทน สำหรับนักศึกษาของผมนะครับผมแนะนำให้ทุกคนนะฮะจริงๆคือเป็นการบังคับนะครับให้เราไปใช้ตัว SET Smart นะครับเหตุผลเพราะว่าเราเนี่ยนะฮะจะสามารถที่จะ ลองไปเล่นอื่นๆได้นะฮะเพราะมันจะมีข้อมูลในฐานข้อมูลตรงนั้นเยอะมากเลย ดังนั้นการที่เราให้การที่ผมให้คุณไปทำตัว assignment เนี่ยนะครับก็เป็นการให้คุณเป็นเหมือนกับเป็นไกลๆว่าให้เราลองไปเล่นตัวฐานข้อมูลลองดูด้วยนะครับจะได้เราก็จะได้ทราบว่าโอเคต่อไปในอนาคตเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะได้ฐานข้อมูลต้องการจะได้ข้อมูลชุดนี้เราสามารถไปดาวน์โหลดได้จากตรงส่วนไหนของตัว SET Smart แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า อย่างนึงก็คือว่าทางคณะนะครับก็ได้ทำการ เรียกว่าลงทุนในตัวฐานข้อมูลนี้อยู่แล้วดังนั้นผมแนะนำนะฮะลองไปใช้ดูแต่ว่า สำหรับนะฮะท่านที่ว่าไม่ได้สามารถที่จะเข้าตัว SET Smart ได้ ผมแนะนำครับเราจะมีซอสแหล่งอื่นนะฮะที่เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเล่นกันดูก็คือตรงนี้ครับเข้าไปพร้อมกันเลยนะฮะ ตรง Google นะครับเป็นตัว Search Engine เข้าไปตรงคำว่า Yahoo Finance ฮะ โอเคนะครับนี่คือตัว Yahoo Finance ให้เราเลือกนะครับตัวรายการอันแรกที่ขึ้นมา ลองเล่นเว็บไซต์มันดูก่อนนะเห็นไหมเราจะพบว่ามันมันจะมีข่าวนะฮะมันจะมีข่าวต่างๆเลยที่ว่ามันเกี่ยวข้องกับแวดวงธุรกิจการเงินนะครับรวมถึงจะมีตัวอะไรเอ่ยจะมีตัวเห็นไหมดัชนีราคาหลักทรัพย์นะฮะตอนนี้เขียวกันเต็มเลยนะฮะ <coughs> เอาล่ะ <coughs> ขออภัยนะฮะคลิปนี้ผมไม่ตัดต่อนะครับเล่นกันอย่างนี้เลย <coughs> เอาล่ะนะฮะครั้งนี้ต่อไปนะฮะเราจะทำการสาธิตนะครับการที่เราจะดาวน์โหลดข้อมูลทำอย่างไรอย่างแรกครับทุกคนมาตรงนี้ฮะ เห็นไหมมันจะเป็น search for news news คือข่าวนะฮะ symbols ก็คือสัญลักษณ์นะฮะ symbols ก็คือสัญลักษณ์ของตัวอาจจะเป็นตัวโค้ดของตัวหุ้นนะฮะชื่อหุ้นอย่างนี้เป็นต้นนะฮะหรือตัวบริษัทนะครับ ในที่นี้นะฮะเอาเป็นตัวอย่างเอาเป็นของเมืองไทยแล้วกันแล้วก็เป็นหุ้นที่ผมไม่ได้ assign กลุ่มไหนเลยคือหุ้นตัวนี้ครับ เอส ที จี ที นะครับ เอส ที จี ที โอสังเกตนะครับว่าตรงนี้ เอส ที จี ที เนี่ยนะครับ <coughs> มันจะ มาอยู่ตรงนี้นะฮะเลือกอันบนนะครับเอาอันบนเขาจะบอกเลยว่ามันคือตัว equity นะครับที่อยู่ในตัว Stock Exchange of Thailand คลิกเข้าไปครับ อ่าคลิกเสร็จแล้วปุ๊บเห็นไหมมันจะมีอะไร มันจะมีการบอกเลยนะฮะว่าตอนนี้นะฮะคือบริษัทอะไรนะครับ ราคาณตอนนี้เนี่ยเป็นเท่าไหร่นะฮะซึ่งตอนนี้ตลาดตลาดเปิดแล้วนะนะฮะสิบโมงสามนาทีเนี่ยตลาดเปิดแล้วในวันนี้นะครับนี่วันจันทร์นะฮะ อ่ะเห็นไหมเขียวอยู่นะฮะคราวนี้เราสนใจนะเราสนใจตรงไหนครับ ที่เหลือตรงนี้เราไปเล่นกันเองนะที่เหลือตรงนี้เราไปเล่นกันเอง ผมไม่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 อธิบายเพราะเดี๋ยวใช้เวลามากไปนั้นเรามาตรงนี้เลยนะฮะทุกคนมาตรง historical data คลิกเข้าไปครับ จากนั้นนะฮะพอตรงที่เป็นตัว historical data เนี่ยนะครับ มันจะมีอะไรเอ่ยมาดูพร้อมกัน มันจะมี date นะฮะ date ก็คืออะไรฮะ date นี่คือไม่ได้ไปจีบสาวจีบหนุ่มกันไม่ใช่นะ มันคือ date ก็คือวันนะฮะ วันเดือนแล้วก็ปีนะฮะ ตรงนี้วันเดือนแล้วก็ปีคือเวลา วันเดือนแล้วก็ปี Open คือราคาเปิดนะครับ High คือราคาที่มันสูงสุดณวันนั้นนะครับ Low คือราคาที่ว่ามันต่ำสุดณวันนั้น แล้วก็ตรงนี้ฮะคือ close ฮะ close คืออะไร close คือราคาปิดนะฮะ ราคาปิด เวลาเราคำนวณตัว return เราจะนิยมใช้ตัว close price นะฮะ close price นะครับ อ่า ลองมาดูกันต่อ คราวนี้เราก็ลองเลื่อนดูนะฮะเขาก็จะมีให้เราลองเล่นนะครับ ก็คือเป็นข้อมูล ประเด็นคืออย่างนี้ครับ อ่ะ ให้ทุกคนลองมาดู ตรงนี้คือ time period เนี่ยคือตัวระยะเวลาที่เราเลือกช่วงออกมา คราวนี้ผมคลิกเข้าไปดู ผมเอา max นะฮะ เลือก max ก็คือมันดึงมาทั้งช่วงหมดเลย คลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไป ปุ๊บ max จริงหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ max แล้วนะครับ คราวนี้นะฮะจะพบว่าบริษัทอันนี้เนี่ยมันเพิ่งเข้ามาในตลาดนะครับ ได้ไม่นานมากนักนะฮะ แต่ว่าบริษัทนี้คือมันมันมีมานานแล้วอ๋อเดี๋ยวขอออกตัวก่อนว่าผมไม่ได้มีหุ้นตัวนี้ใน portfolio ของผมนะฮะ เดี๋ยวมันจะเกิด conflict นะฮะในการเอามาบรรยาย ต่อไปตรงนี้นะฮะคือให้เราเลือกจะเอาอะไรนะฮะ มันก็จะมีตัว ตัวตัวรายชื่อตัวรายการนะฮะรายการให้เราเลือกนะครับ ที่ผมสนใจนะฮะผมสนใจตัว historical prices ครับตรงนี้ historical price นะฮะ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามันมาใช้ทำนะฮะการคำนวณตัว return ซึ่งในตัวแบบฝึกหัดหรือว่าตัว assignment เนี่ย ก็ใช้ตัวนี้เหมือนกันนะฮะใช้ตัว historical price ในในตัว SETSMART ก็เหมือนกันนะฮะใช้ตัวนี้นะครับและที่เราสนใจนะที่เราจะเอามาใช้นะคือตัว ราคาปิด คราวนี้ความถี่ฮะมีให้เราเลือกหลากหลายครับ เป็นรายเดือนก็ได้ รายสัปดาห์ก็มีนะฮะ แต่ในที่นี้ผมใช้เป็น daily คือรายวัน apply ครับกดไปเลย มาไหมวะ คือตรงนี้ขึ้นกับ อินเทอร์เน็ตนะครับ ที่ว่าเราใช้นะครับ อ่ะเดี๋ยวนะผมขอเลื่อนเล่นดูก่อนมาไหมเนี่ยอ่ะโอเคมาแล้วนะฮะเนื่องจากว่ามันเพิ่งเข้าตลาดข้อมูลจึงไม่เยอะก็ดีง่ายดีนะฮะ อ่ะคราวนี้ครับทุกคนนะฮะกดตรงดาวน์โหลดครับ ตุ่ม อ่ะมาละ Open นะฮะ คลิกเข้าไปดู อ่า คราวนี้ทุกคนดูให้ดี มาถึงจุดสำคัญ Possible data loss อันนี้ผมก็กด save as ไว้ก่อนนะฮะ คือเพื่อความชัวร์เรา save as ไว้ก่อนเลยทุกอย่างนะฮะ เพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาระหว่างทาง สังเกตดูให้ดีตรงนี้อ่ะเดี๋ยวขยาย มันขยายไม่ได้ตรงนี้ไม่เป็นไร สังเกตดูนะฮะ <coughs> ตรงนี้มันเป็น ซี เอส วี file นะนะฮะ นักศึกษาสามารถเปลี่ยนเป็นตัว Excel Workbook ก็ได้ฮะ Excel Workbook ก็ได้ อ่ะ เราเซฟแล้วกันว่าผมเซฟว่าเป็น my stocks นะฮะ แต่ผมไม่ได้มีในพอร์ตนะฮะ อ่ะเซฟไปแล้วนะครับ โอเค ตัวเครื่องหมายไอตัวแท็บที่มันเตือนก็จะหายไปนะครับ คราวนี้ทำยังไงอะลองดูฮะ ถ้าเราใช้ตัว Yahoo Finance นะครับ ก็ง่ายเลยเพราะอะไรฮะ เพราะว่าตรงนี้เรามี Data แล้วเห็นไหม แล้วตัว Data เนี่ยมันเรียงมาให้เราแล้วด้วย ตั้งแต่วันที่ สอง July นะครับ ไล่ไปถึงตรงวันที่ สิบสาม November นะครับ สิบสาม November เอ้ย สิบสาม November นี่ก็ยังไม่ถึงวันนี้นะนะฮะ วันนี้วันที่ สิบหก November นะครับ อ่ะ คราวนี้ผม ผมว่าผมเข้าเรื่องเลยดีกว่า ตอนแรกผมจะสอนอย่างอื่นอีก แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันยาวนะฮะ เอาเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวที่เหลือนักศึกษาต้องเรียนเรียนรู้ลองต้องลองฝึกเล่นดูนะครับ อย่างที่บอกไปนะฮะ ผมสนใจตัว close price ฮะ ดังนั้นที่เหลือตรงนี้ผมลบทิ้งครับ เพราะนี่คือตัวอย่างของผมนะนั่นคือผมจะลบทิ้งนะครับ อ่ะ อันนี้ผมเอาออก volume คืออะไร volume ก็คือตัวปริมาณการซื้อขายนะฮะ หลักทรัพย์นะฮะ volume แสดงถึงปริมาณการซื้อขายหลักทรัพย์ ถ้าเกิดว่าเราเราเป็นนักเล่นหุ้นเนี่ยนะฮะ เราก็จะพบว่าผมใช้คำว่าเล่นหุ้นนะ ไม่ได้บอกว่าใช้คำว่าการลงทุนนะครับ คือถ้า volume มาแล้วราคามันไปเนี่ยแสดงว่าเออมันไปจริงนะฮะ ไปก็คืออาจจะขึ้น ถ้าเกิดว่าเป็นแท่งเขียวขึ้นปุ๊บแล้ว volume เข้าเนี่ยนะครับ ตัวราคามันเหยียดนะฮะ volume มันเข้าอย่างเงี้ยมันไปจริง ถ้าเปรียบเป็นรถยนต์ก็เหมือนกับว่า รถอ่ะมันไหลไปข้างหน้า แล้วเราอ่ะมันไม่ใช่ไหลไปข้างหน้าอย่างเดียวนะเราเหยียบทั้งคันเร่งนะฮะ เข้าทั้งเกียร์ทุกอย่างเพื่อดันรถไปข้างหน้านะ แต่ถ้าเกิดเมื่อใดก็ตามถ้ามันเขียวนะฮะ ราคามันเพิ่ม แต่ volume ไม่เข้า เปรียบเสมือนกับว่ารถเนี่ยมันไหลไปเองข้างหน้า ไม่ไม่มีความแรงนะ ไม่มีความแรง ดังนั้นคือเราสนใจในเคสที่ว่าตัว price เนี่ยมันเหยียดขึ้นมาสีเขียว แล้วก็ volume ต้องเข้านะครับ อันนี้เป็นค่อยเป็นความรู้นะฮะ คราวนี้ฮะเรามาสำรวจตัวราคาปิดกัน สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเน้นมากๆเลยคือการใช้แป้นลัดนะฮะ อย่างที่เคยสอนไปนะฮะไอ้เรื่องของตัว control shift ลูกศรขึ้นบนลงล่างอะไรแบบนี้นะฮะลองมาเล่นกันดูนะฮะ คราวนี้ลองดูครับ สิ่งหนึ่งที่ผมได้รับคำถามนะฮะมาจากทางบ้านนะครับ ทางบ้านแล้วก็จากนักศึกษามากเลยก็คือว่า เอ้ยเราจะคำนวณไอ้ตัว return เนี่ยคำนวณอย่างไร อ่า คราวนี้ฟังให้ดีนี่คือเนื้อหาแล้วนะฮะ นี่ <laughs> คือเนื้อหาแล้ว คือการคำนวณ return มีสองแบบ แบบแรกเนี่ยคือแบบ discretely นะฮะ compounded นะฮะ discretely compounded return นะครับ อ่า นี่คือแบบแรกครับ อันที่สองคือตัว continuously compounded returns นะครับ อ่า จริงๆแล้วผมอยากจะให้นักศึกษาไปเรียนต่อในวิชาอื่นนะว่ามันต่างกันอย่างไรแต่เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังเบื้องต้นก่อน ผมไม่อยากไป <laughs> เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยไป ไป คือสอนคุณเร็วกว่าที่คุณควรต้องเรียนนะฮะ นั้นเอาเอาตามปกติ คราวนี้คุณดูครับมันมีความต่างกันนะครับอ่ะมันต่างกันอย่างไรเราดูสูตรก่อนเดี๋ยวผมค่อยพูดความต่าง ไอ้สูตรเนี่ยเดี๋ยวคุณต้องใช้กัน อ่าตรงนี้นะฮะเวลาการคำนวณ return นะถ้าเป็นแบบ discretely compounded นะฮะนักศึกษาพิมพ์เท่ากับครับ เอ่อเอ่อวงเล็บอันแรกนะฮะวงเล็บอันแรกนะฮะเป็นเครื่องหมายหน้าไม่ยิ้มแล้วตรงนี้ อ่าเคาะฮะนี่คือราคาณวันที่สามนะฮะ เอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้โอตรงนี้เดี๋ยวผมผิดนิดนึงครับผมขอแก้หน่อย อ่าเนื่องจากตรงนี้มันเรียงจากวันที่เป็นวันในปัจจุบัน ไป เอ้ยโทษทีมันเอาถูกละถูกละขอโทษทีผมผิดเองเอ่อตรงนี้อ่านถูกละนะครับ นี่ผม candid มากเลยนะไม่มีการตัดต่อออกนะครับ อ่ะเรามาดูครับทำยังไงตรงนี้นะฮะพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับครับสังเกตดูนะฮะว่าผมมาเริ่มวันที่สามนะฮะวันที่สามเท่ากับ อ่ะตรงนี้นะฮะลบกับตัว ราคาปิดของเมื่อวานเคาะปิดหารกับตัวราคาปิดของเมื่อวานครับ นี่ถ้าเราเอาหนึ่งร้อยไปคูณอ่ะมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ แต่คราวนี้เนี่ยเราใช้แบบเวอร์ชันนี้ไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ อ่ะคราวนี้ทุกคนดูนะ เอ่อกด control นะฮะกด control แล้วก็กดเครื่องหมายที่เป็นลงเอ่อลูกศรชี้ลง อ่ะคราวนี้ฮะเรามาสร้างตัว mark ไว้ตรงนี้ marker marker ไว้ก่อน marking นี้ไว้ก่อนนะครับ จากนั้นนะฮะกด control C ฮะ กด control shift ลูกศรลงมานี่ไงมันจึงเป็นสาเหตุที่ผมบอกว่ามันจึงเป็นสาเหตุที่ผมบอกว่าทำไมไอตัว assignment เนี่ยมันสามารถทำเสร็จได้ภายใน จริงๆผมว่าไม่ถึงชั่วโมงนะครับถ้าเรารู้ว่าทำยังไงนะแต่ถ้าไม่รู้ก็ต้องศึกษานะครับคราวนี้ต่อไปฮะถ้าเป็นแบบตัว continuously compounded return ทำอย่างไรให้ทำอย่างนี้ครับกดเครื่องหมายเท่ากับครับ อ่านี่ตรงนี้ดูให้ดีนะ log ครับนี่คือ log นะนะฮะนี่คือ log เป็น natural logarithms นะครับ วงเล็บครับ อ่า หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ครับ หารครับ กับ หกสิบจุดห้า เราจะพบว่า ค่าที่ได้มันจะใกล้เคียงกันมาก นะนะครับค่าที่ได้เนี่ยมันจะใกล้เคียงกันมาก เคาะลงข้างล่างครับ ปุ๊บ Control C ปุ๊บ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 อ่าเรียบร้อยนะฮะ สังเกตดูนะว่าค่าที่ได้เนี่ยมันใกล้เคียงกัน เห็นปะ อ่ะเดี๋ยวผมพอดกราฟให้ดูอ่ะวิธีการพอดกราฟอ่ะหลายคนมีคนถามมาเยอะว่าพอดยังไงใน Excel นะฮะ ตรงนี้อ่ะให้ฝึกทำพร้อมกันนะครับ เอาง่ายๆเลยนะฮะไม่ต้องคิดอะไรมากเรา เราใช้แป้นลัดที่ผมบอกนะ เนี่ยนะฮะกด Shift แล้วกดลูกศรทางซ้ายมือนะฮะมันจะพาเราไปแบบนี้นะฮะมันจะเป็นการเลือกอะนะฮะเลือกทั้งแถบแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองไปเล่นดูนะฮะ Shift แล้วก็ลูกศรนะครับ จากนั้นฮะกด Shift Control Shift Control แล้วกดลูกศรชี้ลงมาทั้งหมด นะครับสองรอบปึ๊บปึ๊บเพราะเมื่อกี้มันมีไอ้ตัวที่มันว่างอยู่คราวนี้มาตรง insert ครับ insert ตรงนี้แล้วนะฮะให้เรามาดูตรงกราฟเห็นไหมมันจะมีกราฟเราเลือกเล่นอยู่นะครับในที่นี้ผมใช้เป็นกราฟเส้นธรรมดา อ่า เดี๋ยวนะนี่พิมพ์ว่า return แล้วกัน return oops โอเคนะครับ return อ่ะผมไม่ไม่ปรับแต่งอะไรนะเอาตามนี้ เราจะพบว่าเป็นไงฮะ กราฟมันเกือบทับเป็นเส้นจริงมันเกือบทับเป็นเส้นเดียวกันเลยอ่ะเห็นไหม นะครับเกือบทับเป็นเส้นเดียวกันเลยนะครับมันไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ คราวนี้เนี่ยถามว่าเราควรจะใช้อะไรนะฮะเราควรจะใช้อะไรถ้าเป็นในเรื่องของตัวราคาหลักทรัพย์คือในวิชาผมเนี่ย ผมอาจจะยังไม่ไม่ได้ซีเรียสให้นักศึกษาเนี่ยจะต้องเป๊ะแต่ว่าจริงๆแล้วผมคิดว่าผมควรจะทำให้ซีเรียสดีกว่าเพราะว่านักศึกษาจะได้แบบเข้าใจติดตัวไปเลยนะครับดีกว่าไปรอเรียนกับตอนอื่น ในที่นี้นะฮะเราจะใช้ตัว continuously compounded นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าด้วยเนื่องจากว่าเราเนี่ยนะฮะ จะมองว่าการลงทุนตรงนี้มันมีการทบต้นนะฮะมีการทบต้นแบบต่อเนื่องนะฮะมีการทบต้นแบบต่อเนื่อง ดังนั้นเนี่ยเราจึงใช้นะฮะ สูตรนะครับที่เป็นตัวอันที่สองตรงนี้นะครับนั่นคือยังไงนะอย่างนี้นะครับเท่ากับนะฮะลอน วงเล็บ อ่าราคาปิด เรามองว่าวันที่สามคือวันนี้นะฮะวันที่สามคือวันนี้หารกับเมื่อวานครับ วงเล็บปิดเนี่ยเสร็จแล้วนะครับเนี่ยเสร็จแล้วนะฮะตรงนี้นะครับเราเอาตรงนี้ไปไปใช้นะฮะอันนี้ไปใช้นะครับไอเนี้ยมันจะเป็นตัวตัว return นะครับเป็นตัว return ถ้าเกิดว่าเรา ทำการปรับโดยการคูณหนึ่งร้อยเนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นอะไรเอ่ยมันก็จะกลายเป็นตัวที่เป็น เปอร์เซ็นต์นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างตรงนี้เนี่ย ประมาณสิบเอ็ดนะฮะ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ประมาณสิบเอ็ดจุดถ้าเกิดว่าเราใช้ตัว discretely เนี่ยก็จะเป็น สิบเอ็ดจุดเก้าแปด ถ้าใช้ตัว continuously compounded ก็จะเป็น สิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง นะครับนั่นคือในตัว เรื่องของตัวการคำนวณตัวอัตราผลตอบแทนในที่นี้นะครับในเรื่องของตัวราคาหุ้นนี้นะฮะผมแนะนำใช้ตัวนี้ครับ continuously compounded return นะเพราะมันจะต่างฮะมันจะต่างจากตัวที่เป็นตัว discretely compounded แต่ว่ามันต่างในที่นี้มันต่างในเชิงของตัวเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นตัว ความเข้าใจหรือว่าการการการตั้งตัว assumption นะครับบางอย่างของเราที่เรามองอยู่นะครับหรือว่าเป็นลักษณะของธรรมชาติของตัวการลงทุนอย่างตรงนี้เรามองว่ามันมีการทบต้นแบบต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเราจึงมาใช้การทบต้นแบบตัว discrete นะครับเมื่อเรามองว่านักลงทุนเนี่ยลงทุนไปแล้วมันมีการทบต้นแบบต่อเนื่องไปเรื่อยนี่นะฮะเราจึงใช้ตัวลักษณะแบบที่อยู่ในตัวคอลัมน์สีอันนี้นะครับอ่าเน้นย้ำนะอันนี้นะครับใช้อันนี้นะครับโอเค เอาล่ะคราวนี้เนี่ยอันนี้คือการหาตัว return นะฮะเดี๋ยวผมเซฟตรงนี้เอาไว้ว่าเป็นตัว return นะฮะเน้นย้ำเราใช้แบบ continuously compounded return ต่อไปฮะการ plot graph ครับ ตรงนี้เป็นคำถามที่ผมได้รับมาจากนักศึกษานะฮะนักศึกษาจะถามว่าเอ๊ะโอเค plot graph เนี่ยอาจารย์ plot ยังไงดีเอาเอาง่ายๆก่อนนะฮะเอาแบบ basic พื้นฐานเลยนะครับตรงนี้เป็นคอลัมน์ของตัว date นะฮะตรงนี้เป็นคอลัมน์ของตัว date ตรงนี้เป็นตัวคอลัมน์ของตัวราคาปิดวิธีการนะอ่าเห็นไหม shift นะกด shift นะฮะแล้วก็กดลูกศรไปทางขวาจากนั้นกด shift นะฮะกดลูกศรลงมาข้างล่างมันก็จะมาแค่นี้ใช่ไหมฮะอ่าลองเล่นดูนะถ้าเกิดว่าแค่ shift กับลูกศรลงมาข้างล่างก็จะได้แค่นี้คราวนี้ฮะเพื่อให้มันลากลงมาทั้งหมดได้เรากดไงฮะ shift ลูกศร control และเครื่องหมายลูกศรลงมาข้างล่างนะฮะ shift control ลูกศรกดลงมาข้างล่างจากนั้นไปตรง insert ครับมาตรง insert ปุ๊บอ่ะเราเอาเป็นกราฟที่เป็นเส้นแล้วกันเสร็จละนี่นะครับตรงนี้คือตัว close price นะฮะตรงนี้คือตัว close price นะครับอ่ะพิมพ์เป็นไทยดีกว่านะราคาปิดนะราคาปิดของ เอส ที จี ที อ่าตรงนี้นะฮะมันจะเป็นตัวดัชนีนะทางซ้ายตรงนี้หน่วยของมันคือเป็นตัวดัชนีนะครับเป็นจุดนะฮะเป็นจุดเอ้ยโทษทีไม่ได้เป็นจุดผมพูดผิดผมไปหลงกับตัว set index กับ set ห้าสิบตรงนี้เป็นตัวราคาเป็นบาทครับขอโทษทีเป็นบาทฮะอันนี้เป็นบาทนะฮะเป็นบาทคราวนี้ข้างล่างตรงนี้นะฮะคืออะไรเอ่ยคือแกนของเวลาไงคือแกนของเวลานักศึกษาอันนี้ผมแนะนำให้ลองไปเล่นกันดูนะลองคลิกเล่นคลิกขวาดูแล้วลองดูซิว่าโอเคมันสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบของตัวเวลาตรงนี้ยังไงได้บ้างนะครับอันนี้ผมให้เป็นไปฝึกเล่นเองที่บ้านนะฮะแต่ว่าตรงนี้ที่ผมบรรยายเนี่ยเป็นแบบหลักๆที่เราต้องทำได้เอาล่ะเราจะมาดูลักษณะของกราฟนิดหนึ่งอย่างกราฟตรงนี้เนี่ยนะฮะข้อมูลที่พลอตตัวซีรีส์ของมันเทียบกับแกนของเวลานี่นะครับเราจะเรียกข้อมูลแบบนี้ว่าเป็น time series คำว่า series ต้องมี s ข้างหลังนะนะฮะ time series นะครับหรือเป็นข้อมูลแบบอนุกรมเวลานะฮะอนุกรมเวลาตรงนี้แกนตั้งมีหน่วยเป็นบาทแกนนอนตรงนี้ก็คือเป็นเวลาก็คือในที่นี้คือคือ date นั่นเองนะฮะคือ date นะครับอ่ะโอเคตรงนี้คือตัวกราฟนะของตัวราคาปิดของตัว เอส ที จี ที อ่ะไหนเราลองพลอตกราฟที่เป็นตัว return ดินะฮะเล่นๆดู คือในในคลิปนี้นะฮะจะเน้นเรื่องของ basic นะถ้าเกิดว่าใครทำได้อยู่แล้วก็คิดว่าไม่จำเป็นต้องต้องดูก็ได้นะครับอ่าตรงนี้ต่อไปนะฮะ continuously compounded return อ่าดูที่เป็นยังไง คือตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกว่า มันเริ่มสนุกแล้วนะทำคลิปเนี่ยนะฮะเหมือนเป็นยูทูบเบอร์นั่งคุยอยู่คนเดียวนะครับ แต่ยูทูบเบอร์เขาไปข้างนอกนะแต่นี่นั่งอยู่ในห้องคุยคนเดียวนะครับ เริ่มเริ่มแปลกๆนะฮะอัดคลิปอ่ะโอเคเท่ากับ log โอเคหารกับอะไรเอ่ย อ่าราคาปิดของเมื่อวาน นะครับเราก็ขยับไปเรื่อยฮะ แต่ก่อนขยับไปเรื่อยเนี่ยนะฮะเรามาสร้าง marker ตรงนี้ไว้ก่อนนะฮะ Ctrl C ปุ๊บ shift เข้ามาข้างล่างจริงตรงนี้มันคือ reference point ที่ว่าเราสร้างเป็นจุดเวลาเราลากลงมามันต้องมีจุดที่มันต้องไปหยุดตรงนั้นไงใช่ไหมแต่ทีเนี้ยผมใช้สัญลักษณ์ก็คือเป็นตัว x เราใช้สัญลักษณ์อะไรก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนดูเพื่อให้มันแบบละเอียดหน่อย อ่ะเป็นอันนี้อะไรก็ได้มาพิมพ์มั่วๆเอานะฮะมันก็จะเป็นตัวที่เป็นการกำหนดจุดอะว่าโอเคเราก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่แค่ตรงนี้ตรงนี้นะฮะกด Ctrl C Ctrl C นะฮะ Ctrl Shift ลูกศรลงมาข้างล่าง Enter ครับเสร็จละอ่ะต่อไปฮะพลอตตัวกราฟคราวนี้ผมพลอตเนี่ยทั้งสองซีรีส์นะฮะทั้งสองซีรีส์ในกราฟเดียวกันเลยครับ เอาให้เต็มที่ไปเลยอ่าตรงนี้เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนก่อน เมื่อกี้จำได้ใช่ไหมว่าผมบอกไปแล้วว่าอะไรเอ่ย ว่าแกนตรงนี้นะฮะแกนตั้งตรงนี้มันคือหน่วยเป็นบาทไงแต่ลองดูของเราสิตรงนี้เป็นไงฮะมันคือเป็นทศนิยมครับมันคือเป็นทศนิยมดังนั้นนะฮะเดี๋ยวผมปรับให้มันเปอร์เซ็นต์ แต่ซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เห็นชัดอะไรมากนะเมื่อเทียบกันทำยังไงเอ่ยเราพิมพ์ star ฮะเป็นการคูณกับหนึ่งร้อย เห็นไหม star หนึ่งร้อยเคาะเสร็จเป็นแบบนี้ฮะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เห็นไหมนี่นี่คือตัว return แต่คราวนี้ก็เห็นยังไม่ชัดครับ ทำยังไงเอ่ยถ้าเห็นไม่ชัดแบบนี้ เรา เรามาตรงนี้ฮะเอาเมาส์ชี้ตรงลูกเอาเมาส์เนี่ยนะฮะชี้ตรงที่เป็นตัวตัว time series ข้างล่างคราวนี้คลิกขวาขอโทษทีคลิกขวาพอคลิกขวาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะฮะมาตรง format data series เคาะเข้าไป เห็นไหมมันจะมีตัว axis อยู่ก็คือแกนให้เราเลือกตัว secondary axis ตรงนี้ เห็นปะมันเกิดอะไรขึ้นครับ มันจะเป็นการปรับให้เรามีสองแกนแกนซ้ายตรงนี้หน่วยเป็นบาท แกนขวาตรงนี้หน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ผมแนะนำให้สังเกตตรงนี้ให้ดีว่า มันเป็นเลขศูนย์นะนั่นแปลว่าไอ้ตรงนี้นะฮะมันคือบริเวณที่ว่ามันเป็น เส้นที่เป็น ตัว ตัวเขาเรียกว่าอะไรดีนะเขาเรียกว่าเส้นแบ่งนะครับเส้นแบ่งระหว่างตัวที่เป็นบวกก็คือข้างบนตรงนี้เหนือศูนย์ไปเป็นบวก ใต้ศูนย์ลงมาข้างล่างนี่เป็นลบเนี่ยนะฮะเพราะตัว return มันติดลบเห็นไหมมันมีติดลบอยู่ด้วย แล้วก็มีที่มันมีมากกว่าศูนย์ด้วย ดังนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับมันเลยแกว่งรอบไปตัวแกนศูนย์คราวนี้นักศึกษาสามารถปรับนะฮะปรับตัวสเกลตรงนี้ได้นะฮะปรับให้ศูนย์เนี่ยมาอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับก็ได้ ซึ่งเดี๋ยวมันก็จะได้กราฟนะฮะหน้าตาที่ว่าไอตัว return ก็จะมาโผล่มาอยู่ข้างล่างนะ อันที่จริงผมแนะนำว่าเราอาจจะพลอตแยกกันก็ได้นะครับพลอตแยกกันก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะพลอตรวมกันอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะฮะก็แล้วแต่ว่าว่าจะยังไง อันนี้คือเราลองไปเล่นดูตามอัธยาศัย อ่ะคราวนี้ตัวนี้คือกราฟของตัวราคาปิด และ อัตรา และอัตราผลตอบแทน ของ เอส ที จี ที อย่าลืมว่าตรงนี้นะฮะเราใช้แบบ continuously compounded return นะครับในการคำนวณตัวอัตราผลตอบแทน อ่ะโอเค อันนี้จบไปเรื่องหนึ่ง